มอนมาแจ้งข่าวสำคัญค่ะทุกคน เตือนภัยสำหรับคนที่กำลังจะเปิดผ่อนหรือซื้อสินค้ากับทาง Salmon Phone ตอนนี้มีเพจปลอมระบาดหนักมากเลยค่ะทำให้ลูกค้าหลาย ๆ คนเกิดความสับสนและอาจหลงกลเข้าใจผิดไปเปิดผ่อนกับร้านมิจฉาชีพได้ พี่ไข่กุ้งจึงขอออกมาเตือนให้ทุกคนเช็คข้อมูลให้ชัวร์ก่อนที่จะทำการโอนทุกครั้ง และเช็คให้แน่ใจก่อนว่าเป็นเพจจริงของทางร้าน เพจจริงในแอปฟ้าของทางร้านจะต้องมีผู้ติดตาม สองแสนห้าหมื่น คนนะคะ ถ้าน้อยกว่านี้คือไม่ใช่เพจจริงค่ะ ส่วนทางช่องทางแอปสีรุ้งจะเป็น account ที่มีชื่อว่า iPhone Salmon Phone เท่านั้นค่ะ ผู้ติดตามอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน คนค่ะ ส่วนทางช่อง TikTok ทางร้านจะมีแค่ หก account นี้เท่านั้นนะ พี่ไข่กุ้งมาบอกวิธีเช็คเพจจริงเพจปลอมง่ายๆกันค่ะ อย่างแรกเลยคือให้ทุกคนดูจากยอดผู้ติดตาม ว่าตรงหรือใกล้เคียงกับที่พี่ไข่กุ้งขึ้นไว้ให้ก่อนหน้าหรือเปล่า หรือจะดูผ่านทางไลฟ์สดพูดคุยกับลูกค้าหรือไลฟ์สดแพ็คของก็ได้นะ หรือจะดูผ่านการอัพ story ในแต่ละวันก็ได้ค่ะ เพราะทางแอปจริงของทางร้านเราเนี่ยมีการอัพ story และการไลฟ์สดพูดคุยกับลูกค้าอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ พี่ไข่กุ้งหวังว่าทุกคนจะเช็คให้ชัวร์ก่อนโอนทุกครั้งนะคะ หรือใครที่ไม่มั่นใจจริงๆ อยากจะมาเจอกันที่หน้าร้านก่อนก็ได้นะคะ พี่ๆที่ Salmon Phone ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ไว้มาเจอกันนะ